ห้องเรียนชีวิต
ครับหลังสนามกอล์ฟหมู่บ้านนวธานีนะครับ มีร่องน้ำอยู่ ข้างข้างสนามกอล์ฟ ตรงนี้เคยใส่โดนปลาไหลตัวเบลเลอร์เลยครับได้หลายตัวแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้ลองลองลองใส่ดูครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกัน
วิธีใส่ต้อง แบบนี้นะครับ มันจะมี ล่างและบนเหมือนซื้อหวยนะครับแต่ว่า ถ้าเอาข้างบน ข้างล่างขึ้นมาข้างบนนี้มันจะไม่เข้า นี่ครับวิธีใส่ครับ อืม นี่ เวลาฝนตกหนักๆมา มัน น้ำมัน ท่วมกันมันไหลหนีไปข้างที่อื่นนะครับ ทำแบบนี้มันไม่ไหลตามน้ำ มาแล้ววันนี้ตกแน่นอนเลย
มีใบไม้ข้างหลังอะ
ฮะ
ข้างหลัง
อะไรนะ เนี่ย อ่า ไม้ ปกคลุมไว้ เวลาน้ำมา จะไม่ลอย พิธีแค่นี้ง่ายๆ เป็นว่าเสร็จพิธี พรุ่งนี้ มาลุ้นกันว่า มันมีสองตัวที่จะเข้า คือ ปลาไหลกับเต่าครับ
อะ น้ำลึกเหรอ ทางนู้นเอาไอ้บั้งข้าวหลามไปใส่ไว้สองหลังครับ
น้ำลึก
เออไม่ได้ตามไปถ่ายไม่ได้ตามไปถ่าย
หนูจิ้นดีเลย
ตรงนู้นหนองใหญ่มั้ง ตรงหนองนู้นนะนะ
เออนู่นน่ะหนองใหญ่ น้ำลึก
ป่าป่ามันลุก
ต้องใส่บูทเข้าไป
พิธี
อ่ะ จบข่าว สวัสดีครับ อุปกรณ์ ใส่ปลาไหล อุปกรณ์ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะใส่ดูถ้าฝนตกน่าน่าจะ น่าจะ มีมีปลาไหลเข้ามาติด นี่ ลอบที่ใส่ไว้นะครับเมื่อคืนฝนไม่ตก ถ้าเย็นนี้ฝนตกก็ มีลุ้นครับมีลุ้น ใส่ไว้ สถานที่ครับตรงนี้คือแถวเขตคันนายาวเป็นสนามกอล์ฟนะครับ สนามกอล์ฟในหมู่บ้านนวธานีนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำอยู่ข้างสนามกอล์ฟรอบรอบสนามกอล์ฟเลยครับผม เป็นร่องน้ำยารอบสนามกอล์ฟเลย ปลาไหลตัวใหญ่มากครับที่นี่ สุดยอดเลยครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันครับ เอาละครับ ผลงานเช้านี้ ปลาดุกครับปลาดุก ไซส์ประมาณ เก้าขีดแปดขีดเก้าขีดได้ ไข่เต็มท้องนะครับปลาดุกนี่ โดนไซครับโดนไซ ได้มาตัวหนึ่งครับ